สวัสดีค่ะ พบกับสาวปูกับช่องตามติดชีวิตสาวปูนะคะ ค่ะ วันนี้สาวปูชวนลุงบ่าวมาเก็บผักกันนะคะ เป็นผักบ้านๆ ปลอดสารพิษนะคะ ที่บ้านสาวปูเขาเรียกยอดลำเท็งนะคะ บางแห่งเขาก็เรียกว่ายอดลำเพ็ง ของชอบของสาวปูเลยนะคะ ถ้าอยู่ระนองสาวปูจะแกงกินบ่อยนะคะ แต่ว่าอยู่ภูเก็ตนั้นหากินยากนะคะ มีตัวทากสาวปูเลยไม่ค่อยไปหากินนะคะ ว่ามีของแถมด้วยนะวันนี้ มีผักหนามนะเยอะแยะเลย เดี๋ยวสาวปูจะเก็บไปด้วยนะคะ ค่ะ ไปค่ะ ตามลุงบ่าวกับสาวปูไปเก็บผักกันนะคะ ตักปลาไม่สมกันเลย นี่พันนี้ก็ยังเอาได้ใช่ไหม
ได้
เยอะนะ กินหรอยมากเลยนะคะ ทุกคน เอาไปแกงเลียง เนี่ยไปก้อนเดียวนะ
โอ้ นี่ลูกนี้กัน
เดี๋ยวนะ นะ เก็บเลย
มีดมาเดียวอะ
เอาขนาดลุงตัด ให้ลุงบ่าวตัดนะคะ ตามดูลุงบ่าวกัน เก็บดีๆ นะ ระวังตกน้ำ <laughs> อันนี้เลย
สวัสดีครับ
บ่าวเพิ่งหวัดดีนะ ไปเดินดูปลาอยู่เพิ่งจะมา
โอ้ ช่วยของเพลง
ยอดอ่อนๆ งามๆ เลยนะคะ นี่แม่สาวปูก็ชอบกินมากๆ เลยนะ ใครกินเป็นกันบ้างบอกด้วยนะคะ หลายคนอาจไม่เคยกินนะ อาจกินไม่เป็นนะพี่นะ แต่ว่าแกงเลียงนี่กินหรอยมากเลยนะทุกคน ใส่กุ้งสดก็ได้ ใส่ปลาย่างก็ได้นะคะ ผักพื้นบ้านนะคะ ปลอดสารพิษ ต้องเก็บไปเยอะๆ นะคะ เพราะว่าเวลาแกงแล้วมันจะยุบเหลือนิดเดียว เหมือนแม่สาวปูวันนี้เวลาแกไม่สบายนะ แกได้แกงเลียงยอดลำเท็งนี่แหละแกจะกินข้าวได้นะคะทุกคน สาวปูก็ชอบมากๆ เลย ปีใหม่ที่มากินผักบ้านๆ นะ นานๆ ได้กิน นั่นพี่ข้างหน้ายอดใหญ่ๆ นั่นนะ เออ ใช่
นี่ได้
ไม่แก่ทีใช่ไหม แต่ว่าใบมันสีนั่น ใบมันไม่สีแดงนะ บางทีมันจะออกสีแดงจัดเลยนะคะทุกคน อันนี้ไม่ค่อยออกแดงนะพี่นะ
เขียว
มันจะออกเขียวอ่อน นี่จ้า
เอา ออกมาเลย มีผักหนามเอาไหม
เอา เอา
นี่เอาโกเขียนนั่นมันนะ
เอาสั้นๆ พอ ต้มจุ่มน้ำชุบ
เห็นเหรอ
สั่งกะปิไว้นะ กะปิน้ำพริกอร่อย เดี๋ยวไปลวกจิ้มน้ำพริกนะคะ ถ้าเป็นที่ภูเก็ตนะ ก็จะแกงเลียงใส่ส้ม เขาใส่ยอดลำเท็งนี่นะ สาวปูเคยซื้อกินแล้วก็เขาใส่กับยอดขามอ่อนนะพี่นะ กินดีเหมือนกันนะ แกงเลียงใส่ส้ม ผักหนามมันพี่ยอดอ่อนกำลังสวยเลย นี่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  มาดูค่ะ
เนี่ยวันนี้
เดี๋ยวให้ดูก่อน
นี่ครับอันนี้
นี่เห็นไหมทุกคน ผักหนามยอดนี้กำลังอ่อนๆ เลย เนี่ยเอายอดแบบเนี้ยน่ากินพี่ ใช่ ใช่แล้วจ้า เอาตะกร้ามาเล็กนิดเดียว ฮะ นั่นแหละสวยขนาดแหละอ่อน ระวังตกน้ำนะจ๊ะ ตกแล้วไม่เก็บนะ
เนี่ยนะ
เออ ใช่ ใช่ ไม่ต้องตัดได้ถึงโคนเลยนะ
นี่ เนี่ย
ใช่ เยอะแยะเลย แกงส้มก็กินร้อยเนาะ ผักหนามนี่ นี่ลุงบ่าวตัดผักหนามงามๆ อยู่นะคะทุกคน นี่นี่นี่ มันใบเยอะแยะขนาดไม่น่า อันนี้อ่อน อันนี้เล็กๆ นู่นน่ะ นั่นข้างหลังอันพี่
เ
ห็นไหม เออ นั่นแหละ ตรงนี้ไม่ค่อยสวยเท่าไหร่นะ ใบเล็ก
ๆ ใบเล็กก็ได้
นู่นด้านริมป่านู่นก็มี ลุงบ่าวไม่ได้เอาเบ็ดมาทุ่งปลาช่อนนะจริง นั่นที่ว่าเขาผีข้างซ้ายนี่
ไม่น่าเอาเบ็ดลงเลย เบ็ดลง
นะ ยิ่งปักทุ่งปลาช่อน แบบนี้ใบมันไม่แดงนะ มันก็เลือกยากนิดนึง ถ้าอีกพันธุ์หนึ่งบางทีใบมันแดงจัดเลยนะ ถ้าอ่อนนี่จะเห็นง่าย นั่น นั่น เก็บเลย เก็บไว้ให้ยากไปเลย กินทีไม่ใช่เหมือนชาวบ้าน <laughs> ชีวิตไม่พอ
อ๋อ นี่นะ
พอแล้วตรงนี้ ไปเลยตรงนี้
เอาเล็กๆ นี่
ใช่ เล็กๆ นี่อ่อนน่ากินดีนี่ นี่กำลังโผล่เลยนี่ นี่ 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 นั่น หักก็กับมือก็ได้ พวก พวก
หักเลยเหรอ
นี่ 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 ยอดนี่สวยมากเลย ไม่ต้องตัดได้ยาวเกิน นี่ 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 ไปจ้ะ ไปฝั่งนู้น
อ้วนนะ
ลุงบ่าวเลือกแต่ยอดอ้วนๆ นู่นยอดอันพี่ นู่นสองยอดอยู่ใกล้ๆ กันเลย นู่น
เล่จะยอด เล่จะยอดเลย
โอ้โห ยอดไอ้อื่นโล
โอ้
นี่ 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 ยอดนี่ ช่วย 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 นู่นด้วย นู่นด้วย
มันก็ฟันมาพอดีเลย
อ๋อ งามมากเลย นู่น ถ้าลงไม่ได้ก็ไม่ต้องไปเอานะ โอ้ย กำลังงามเลยทุกคน นี่ ไม่ต้องยาวเกินหรอกลุง นี่
เนี่ย
ใช่ อุ้ย ข้างหน้าก็งาม อุ้ย นี่ยอดอ่อนๆ พี่ งามๆ เลย อุ้ย
นี่ เต็ม
อุ้ย อ่อนๆ ม่วงๆ เลยเนาะ นะฟังนะ เห็นยัง
เยอะมากข้างหน้านี่ เดินดีๆ โอ้ นี่อ้วนเลย
นี่จ้าส่องยอดงามๆตรงนี้ตรงนี้ข้างหน้าน้องนี่ นั่นน่ะพี่ตรงนั้นก็โอนนี่นะวะ เนาะ มันเขียวๆข้างหน้า เอาใบใหญ่ๆฮิต ใช่
โอ้ย นี่อ้วนเหรอ โอ้ย โอ้ย
นี่นี่ยอดนี่
พอแล้วนี่นาย
ได้แล้ว
โอเคแล้วนะ
ได้เยอะมากแล้วนะทุกคนพอแล้วนะ ได้ที่กินแล้วนะ ตะกร้าผ่ามาเล็กนิดเดียว นี่นะคะ ยอดลำเท็งกับผักหนามพี่หันผักหนามให้ดูสิ นี่นะทุกคนนี่ผักหนาม ให้ยอดลำเท็งด้านใน นี่ยอดลำเท็งนะคะ บางแห่งก็เรียกลำเพ็งนะ ป้าลุงบ่าวเรียกอะไร
ลำเพ็ง
อ๋อลำเท็งเรียกเหมือนกันนะ ค่ะคลิปนี้ถ้าชอบก็ฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามเพื่อเป็นกำลังใจให้ลุงบ่าวกับสาวปูในการทำคลิปด้วยนะคะ ค่ะสวัสดีค่ะ
สวัสดีครับ
ไปค่ะ